นะครับแล้วก็มาอยู่กันที่นะครับประชาอุทิศ10 10 10 14กันอีกแล้วนะครับตอนนี้แลมโบ้เมืองไทยของเราได้ทำการถือปืน M4 อยู่นะครับ แล้วต่อไปนี้เขากำลังจะตายนะครับโดนผมยิง
อย่า เดี๋ยวมันลั่น
ตาย
ไอ้โอมเดี๋ยวมันลั่น ลูกมันค้าง
ตรงนั้น
ล้อเล่น
นะฮะ และนี่ก็คือโฉมหน้า sniper
นะฮะ ดูนะครับ สมหน้า sniper ครับ
อีเหี้ย
<laughs> นี่ไม่มีลูกครับนะครับสมหน้า sniper
เละไหมครับ
แลมบวยเมืองไทยนะครับ เอาไปยิงแลมโบ้กันเลย ตาย ตายไปไกลละไปนะครับ นี่ครับผมก็เป็นแลมโบ้ <laughs> ผมก็เป็นแลมโบ้เหมือนกันนะครับ
และนี่คืออุปกรณ์ที่ทำให้เรากลายเป็นแลมโบ้นะครับ
เครื่องสำอางผู้หญิงครับไปจิกแม่มา
ไม่ใช่ครับ หรือหลังหนองลอยครับตลาดหนองลอยข้างในเป็นอย่างนี้ครับ
จาระบีครับ เป็นจาระบีนะครับดูครับเป็นจาระบีอุ้ยเชี่ยมึงเละขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้ยนะครับจบ
โอม ยืมรองเท้าก่อน
จบการรีวิวแค่นี้